ที่เป็นไข่คนนึ่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่แล้วเป็นเผือก
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูชุติมาพรชาแนลนะคะ
อ่ะ นั่นร้านวัดวัดทำเองยี่สิบบาท
สายบุญค่ะ สายบุญนะคะ
แต่ถ้าของฝากอย่างอื่นอย่าว่ากันวัดสั่งมามันหลายราคาครับ
เอฟซี น้องอุ๋งอิงนะคะ วันนี้ครูชุติมาพรนะคะพามาไหว้พระที่ไหนคะ
สี่กล่องร้อยสามกล่องร้อยถูก
อ๋อ ที่วัด
ถ้าหม้อแกง
ห้วยมงคลที่วัดห้วยมงคล
อาตังทอนด้วยครับ แล้วนี่วัตถุมงคลครับยาย
จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ถ้าหลวงปู่ทวดมาวัดห้วยมีตั้งแต่องค์ละสิบบาทเลยครับ
นี่นะคะ แล้วก็พามาไหว้
สามารถติดตัวได้ทุกคนของฝาก
พามาไหว้นะคะหลวงปู่ทวดที่อยู่ด้านหลังนะคะ
อ่าแจกได้ฝากได้ติดตัวได้ วัดสร้างไว้ตั้งแต่องค์ละสิบบาท
นี่นะคะมาชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ
ยี่สิบ องค์ละร้อยองค์ละพันชมได้ครับ อ่านั่นเริ่มด้วยสิบบาทหัวโต๊ะเลยต่ำกว่านั้นไม่มีแล้ว วัตถุมงคลวัดเจ็ดจุดแต่ถ้าองค์ละสิบบาทยี่สิบบาทอยู่ด้านนี้ด้านเดียวครับ ที่ศาลาประชาสัมพันธ์ด้านนี้ครับ ถ้าองค์ละสิบบาทนะครับถ้ามะม่วงเบาว่ากันด้านโน้นได้
วันนี้ครูชุติมาพรชาแนลนะคะนี่นะคะ
นะครับ อ่า ก็เชิญได้
ตอนนี้นะคะ
นั่นบ้าบินครับนี่วันนี้
วันนี้ครูชุมีเรื่องเล่าและเล่าเรื่องเมาส์มอยนะคะก่อนจะเมาส์มอยก็ชมภาพสวยๆ
ด้านนี้เจ้าหน้าที่อ่ะ มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับวันนี้
มาไหว้หลวงปู่ทวดกันนะคะไหว้หลวงปู่
เจ้าหน้าที่เสื้อดำมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับมาทำบ้าบินเพราะเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ด้านนี้
หลวงปู่ทวด อย่าลืมนะคะ ไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีราของเราด้วยนะคะ
ด้านโน้นก็ได้นะครับของวัดเหมือนกันยายนั่นขนมโบราณลูกหลานได้ชิมเมาะ
อีราน้อยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ วันที่สามสิบนะคะ
บ้าบินสูตร
วันที่สามสิบมีนาคมนี้นะคะ
วัดด้วยครับ ใช้มะพร้าวอ่อนทำสุขภาพสมุนไพรของฝากว่าไป
วันที่สามสิบมีนาคมนี้ผู้บ่าวคนแรก
ไอศครีม
อย่าลืมกดไลค์นะคะ
มีสองร้านครับ
แล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจ
ด้านนี้ก็ได้ด้านโน้นก็ได้ กะทิสด
นะคะ ในผู้บ่าวคนแรก
อ่า
ครูชูเคยเกริ่นไปแล้วนะคะว่า
แต่ถ้าอยากแนะนำการร่วมบุญนะครับ
ผู้บ่าวคนไหนผู้บ่าวท่านใดนะคะ
อันนี้สะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
จะเป็นผู้บ่าวคนแรก ผู้บ่าวคนสุดท้าย
เขียนชื่อคนเป็น
เดี๋ยวเราก็มารับชมกันใน
ชื่อเรา
เอ็มวี
ทำไมเน้นเขียนชื่อเราชื่อคนเป็น
แล้วก็มาชมกันได้ทั่วโลกนะคะ
ทำบุญลงศพ
ในวันที่นะคะสามสิบ
คือการต่ออายุคนตายไม่ต้องต่ออายุ
สามสิบ มีนาคมนี้
ต่ออายุคนเป็นคนมีชีวิตถูกไหมครับ
นะ วันนี้ครูชุนะคะก็เดินสายมาทำบุญนะคะ
อ่าเรียกว่าเราซื้อให้คนอื่นใช้
เอฟซีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ
เราไว้นานๆค่อยใช้กัน คือลงศพครับยายายอ่า
วันนี้ก็เดินสายมาไหว้พระทำบุญ และก็มาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิงให้รับชมกันนะคะ
บะบินมันกล่องห้าสิบบาท อ่าด้านโน้นครับขนมไทย
ว่าครูชุมีเรื่องเล่าอะไรนะคะ
แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งยาย
เอฟ ซีน้องอุ๋งอิงนะคะครูชุมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ที่อยากแนะนำไปร่วมบุญ กระเบื้องไปเขียนชื่อได้ทุกคน
เอ่อ คาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะโอมเพียงโอมเพียงนะคะ
เพราะกระเบื้องนั้นตามกำลังเหมือนกันแต่กระเบื้องนั้นเขาไว้ปูลานนี้ครับ
คาถาของน้องอุ๋งอิงก็ปรากฏผลตลอดนะคะ
นั่นบุญใหญ่ครับ เขียนเสร็จอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตมั่นคงกระเบื้องเขียนเสร็จใส่กล่องไว้
ก็มีนะคะนี่นะคะ เกี่ยวกับ นะคะหลายๆเรื่องที่ปรากฏ
เงินทำบุญหยอดตู้ตามกำลัง
กับตัวน้องอุ๋งอิงนะคะ
เดี๋ยวลานที่ท่านยืนนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ
หลังเดือนสิงหาโน่นปูใหม่หมดเขาลอกแล้วครับ
ท่านก็พูดว่า ขอให้ได้โชคขอให้ได้ลาภโอมเพียงคาถาน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะ
ใช้งบสองล้านกว่า เดี๋ยวลานใหม่มันจะสวยแบบโน้นเลยครับโน่นรูป
ท่านก็ได้โชคได้ลาภจริงๆนะคะแล้วก็มากมายด้วย
อ่าทุกคนไปเขียนชื่อได้ เป็นเจ้าภาพห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทไม่เป็นไร
แล้วก็ได้นำเงินมาให้กับน้องนะคะ
นั่นทำบุญใหญ่ครับปูกระเบื้อง
วันนี้ครูชูก็มานะคะ
อ่าด้านนี้ครับนี่ร่วมบุญ
นะคะรูปสวยๆนะคะ
นะครับ อ่า ก็เชิญได้ของได้ทานก็โน่นแหละครับหม้อแกงเตาแรกยี่สิบบาทใกล้หมดแล้วเตาแรกเดี๋ยวรอเตาหลังครับ ถ้าช้า ห่มผ้าหลวงปู่ทวดเขียนชื่อเลย อธิษฐานให้ร่มเย็นเป็นสุขครับ ตามกำลังไม่เป็นไรห่มผ้าครั้งที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาครับ
เนี่ยแหละค่ะ มาชมบรรยากาศพร้อมกับครูชุนะคะแล้วก็เรื่องเล่านะคะ
ดูในรูปได้
เมาส์มอยนะคะให้กับ
หนึ่งร้อยรับเนื้อว่านแช่น้ำมนต์ปีห้าห้า
เอฟซีนะคะให้ฟังครูชุก็เป็นเอฟซีคนหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณใช้ดอกกุหลาบแดงเก้าดอกธูปเก้าดอก
วันนี้ก็พามาไหว้พระนะมาขอพรไหว้พระนะคะ
ไหว้ไอ้ไข่ ใช้ดอกดาวเรืองครับโชคลาภค้าขายอยู่เลยท้าวเวสไป
เนี่ยค่ะ พามาไหว้พระหลวงปู่ทวด
ขึ้นไหว้พระรองเท้าไม่ต้องถอดย้ำนะครับ
อยู่ที่ วัดห้วยมงคลจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
นี่อิ่มบุญและอิ่มท้องท่านใดช้าขนมหม้อแกงวัดธรรมเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ยี่สิบบาท
วันนี้ครูชุก็พามากราบไหว้นะคะนี่นะคะ
เตาแรกใกล้หมดแล้วครับ
แล้วก็เมาท์มอยเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังด้วยนะคะ
เชิญ นี่กระเบื้องมาเขียนชื่อได้ทุกคนเลยครับย่ายายน้าอา
โอ้โหครูชูชอบมากเลยค่ะเรื่อง story นะคะ
เด็กผู้ใหญ่ มาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องเขียนเสร็จอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตมั่นคง
story ของน้องนะคะ โอ้โหน่าชม ครูชูได้ชมแล้วนะคะครูชูก็ตื่นตาตื่นใจไปกับน้องด้วย
ได้ปูลานหลวงปู่ทวดใหม่เชิญเลยครับ มาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องตามกำลังครับตามกำลังเขียนชื่อ
น้องก็ได้ร้องเพลงนะคะตอนเล่น story เพราะมากไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็เพราะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลานนี้นะครับโน่นเขาลอกครับ
เพลงอะไรที่น้องร้องเพราะทุกอย่างเพราะทุกเพลงเพราะน้องมี
ลอกปูใหม่หมดจะสวยแบบนี้ครับ เนี่ยลานนี้ครับ
เอกลักษณ์ของตัวเองนะคะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
สองล้านกว่า แต่ท่านมาร่วมตามกำลังศรัทธาอ่าเชิญครับ
เสียงนะคะเสียงของน้องนี่นะคะเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์มีเส้นสายที่ดีนะคะ
กระเบื้องเขียนเสร็จอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงชีวิตมั่นคงใส่กล่องไว้
เสียงกลั่นออกมาจากใจนะคะเสียงของน้องนะคะ
เงินทุกบาทหยอดตู้ตามกำลังไม่เป็นไรครับ
โดยที่น้องเนี่ยคะ
เดี๋ยวถ้าร่วมบุญกระเบื้องหนึ่งร้อยบาทมีเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นพิเศษ
ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครเลยนะคะ ร้องแบบธรรมชาติร้องแบบเป็นกันเองนะคะ
เสาห้าปีห้าสองให้ห้อยคอ
ก็เรียกว่าร้องแบบ
ถ้าสองร้อยรับหลวงปู่ทวดรุ่นเดียว
ใช้สำเนียงของตัวเองนะคะ
หลวงปู่ทวดด้านหลังยันกรอบเพชรเชิญได้
นี่นะคะ ครูชูก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะเรื่องของน้องนะคะ
นะครับ รองเท้าไม่ต้องถอดครับสวมขึ้นไปเลยถอดแล้วก็มองเท้านิดหนึ่ง เดี๋ยววางใกล้กันสีคล้ายกันนะครับเดี๋ยวจะใส่สลับกัน นั่นยายได้ทานหม้อแกงทานได้เลยมีช้อนให้
แล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆ
กลับบ้านบ้างแบ่งใส่บาตรพระบ้างครับพรุ่งนี้วันนี้ยังไม่ต้องเข้าตู้เย็นอ่านี่ได้ทานหม้อแกงเตาแรกเลยครับ ถ้ามาเมื่อวานไม่มีนะครับนะมาวันนี้ได้ทานเตาแรกเสร็จ กระเบื้องเขียนชื่อครับได้ทุกคน
เนี่ยค่ะครูชูก็มาพามาไหว้พระนะคะ
บ้าบินขนมไทยเมื่อวานคิวยาวร้านเดียว
น้องนะคะไม่ว่าจะร้องเพลงอะไร
วันนี้เปิดสองร้านครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ขนาดเพลงนะคะ เร็วๆนี้ผู้บ่าวคนแรกของน้องนะคะ
ไอศกรีม กะทิสดสูตรวัดอ้วน
แล้วก็นะคะเมื่อคืนนี้น้องก็ไปทำการแสดงนะคะก็เหมือนเดิมนะคะผู้คนมากมายนะคะผู้คนเนี่ยโอ้โหล้นหลามเลยนะคะเขาเรียกว่านะคะนางฟ้านางสวรรค์นะคะ
สุขภาพเข้าไปดูครบเครื่องเรื่องสุขภาพก็สมุนไพรแหละครับร้านโบราณด้านนี้ ของฝากดู ขอโชคลาภไอ้ไข่ด้านนอนครับ
โอ้โหนะคะเสียงอะไรจะมี
เลยเลยเต็นท์ท้าวเวสไป
เอกลักษณ์ขนาดนั้นนะคะเป็นเสียงที่เพราะมากนะคะ
ผมผ้า ด้านหลังเลี้ยงปลานะครับพาลูกไปเที่ยววังมัจฉาอยู่ด้านหลังหลวงปู่ทวดครับ
ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ หอบฝันมาหลังฮ้านนะคะก็เป็นชีวิตจริงของน้องนะคะ
ถ้าอยู่ด้านบนลงบันไดหลังเลย ถ้าอยู่ด้านล่างก็เดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ
ชื่อเพลงก็บ่งบอกนะคะชื่อเพลงแล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยก็เพราะเพราะนะคะเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็เพลงนะคะ
ก็
สร้างผสมน้องฮัก
เชิญได้ นะ ครับ
จ้างผสมน้องฮักก็เพราะค่ะ
อ่านี่ยี่สิบบาทเตาแรกใกล้หมดแล้วนะครับหม้อแกง
ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรนะคะ
ท่านใดช้าวัดนึ่งเองก็รอเตาหลังครับ
ก็เพราะเพราะไปหมดนะคะ อย่างเนี้ยค่ะครูชูก็มาเล่าให้ฟัง
วัดทำเองยี่สิบบาทร้อนๆนะครับไม่ใส่สารกันบูดพรุ่งนี้ค่อยเข้าตู้เย็น
ผลงานอะไรนะคะยืนหนึ่งก็เพราะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมานะคะแม่นน้องก็เพราะนะคะไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดเลยนะคะ
อ่า ได้ทานกันอ่าทำบุญกระเบื้องอธิษฐานให้สุขภาพแข็งแรงหยอดตู้ปูลานใหม่ครับ
เนี่ยค่ะครูชูก็มา เม้าท์มอยให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องนะคะ
นั่นร่วมบุญข้าวสารอาหารแห้งอธิษฐานให้ชีวิต
ว่าจะเพราะขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนะคะ
ร่มอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองได้อุทิศส่วนกุศลให้คนล่วงลับเจ้ากรรมนายเวร
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง แล้วก็เพลงนะคะ
ดูในรูปนะครับ
เอิ้นผสมน้องฮักนะคะเอิ้นผสมน้องฮักก็เพราะเพราะนะคะ
นั่นปีละครั้งครับร่วมบุญใหญ่ครบรอบ ยี่สิบปีหลวงปู่ทวดครับเดือนสิงหาครับ
แล้วก็เพลงอะไรอีกครูชุโอ้โฮ ถ้าอยากฟังชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
วัตถุมงคลดูนะครับมีตั้งแต่องค์ละสิบบาทยี่สิบบาท
เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นนะคะจนจบก็คือเรื่อง
เช่าได้บ้าบินถ้าดีจองคิวไว้ก่อนแล้วขึ้นไหว้พระ
หอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ หอบฝันมาหลังฮ้าน
เดี๋ยวพอวัดข้าวพร้อมกันแล้วมันสุกไม่ทันยืนรอนานครับ
ของน้องก็เพราะเพราะนะคะ และตอนนี้จะมีนะคะ
มีสองร้านอยู่
ซิงเกิลล่าสุดผลงานล่าสุดนะคะ
นั่นของได้ทานครับยังไม่ไหว้พระดอกไม้อยู่ที่ซุ้มด้านนี้นะครับ
โอ้โฮนะคะ จะออกมาในชื่อเพลงนะคะ
ทำบุญตามกำลังครับ
ในชื่อเพลงผู้บ่าวคนแรกนะคะ
นั่นหม้อแกงท่านใดช้านะครับรอเตาหลังนะครับรอเตาหลังครับ
เดี๋ยวเราก็มาฟังเสียงของน้องกันนะคะผู้บ่าวคนแรกเร็วๆนี้นะคะ
อ่าเตาแรกใกล้หมดแล้ว
ออกวันที่นะคะ โอ้เร็วๆนี้แล้วค่ะ
หม้อแกงนะครับยี่สิบบาท
เร็วๆนี้เลยนะคะ ผลงาน
อ่าอย่างนี้สามสิบห้าสามสิบร้อยอ่าหลายราคาครับ
จะออกมาวันที่สามสิบ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหล่าน้อยของเราด้วยนะคะ
นั่นหกสิบบาท ห้าสิบบาทนนวัดทำเองยี่สิบบาท
วันนี้ครูชูก็มาเม้าท์มอยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องให้ฟังนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
หม้อแกงหมดแค่นั้นนะครับ
น้องนะคะ ฝึกฝนการร้องนะคะยิ่งร้องก็ยิ่งเพราะนะคะ
เดี๋ยวรอเตาหลังครับวัดนึ่งเอง
ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็เพราะไปหมดเลยนะคะเขาเรียกว่านะคะเสียงมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ
ทยอยสุกขึ้นมา นี่หลวงปู่ทวดคุณพี่ดูได้ มีตั้งแต่องค์ละสิบบาท อ่าต่ำสุดแล้วก็ไล่ดูไปสิบยี่สิบสี่สิบ
ผลงานก็นะโอ้โฮขึ้นชื่อเลยนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ
องค์ละร้อยองค์ละพันมีหมดอ่าเริ่มด้วยสิบบาทหลวงปู่ทวดเหมือนกัน
ว่ามีผลงานเพลงอะไรบ้างนะคะ
วัดสร้างไว้เป็นของขวัญปลุกเสกเรียบร้อยของวัดทุกรุ่น
เร็วๆนี้นะคะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหล่าของเราด้วยนะคะ
อ่าถ้าร่วมบุญใหญ่นี่ครับแนะนำทุกคนคือบุญกระเบื้องครับ
ไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรก็เพราะเหมือนวันนี้ครูชุนะคะเอฟซี
เจ้าภาพตามกำลังเขียนชื่อ
ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็พามาทำบุญไหว้พระนะคะ
อธิษฐานเดี๋ยวปูลานใหม่กันครับนั่นช่างเริ่มลอกแล้ว
มาขอขอพรนะคะใครชมคลิปนี้ก็ขอให้มั่งมีสีสุข
เดี๋ยวเขาประมูลไว้แล้วครับนู่นเขาออกแบบไว้อย่างนี้ครับ
ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ
เนี่ยลานนี้ทั้งหมดครับใช้งบสองล้านกว่า
นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ตารางเมตรละพันสองแต่เรามาร่วมตามกำลังครับ
พามาไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะคะด้านหลังของครูชุนะคะ
เนี่ย ช่างเริ่มลอกแล้ว
หลวงปู่ทวดนะคะ
เพราะสัญญามันจะให้เสร็จเดือนสิงหาครับ
เนี่ยค่ะครูชูก็พามากราบไหว้นะคะ
เนี่ยลวดลายแบบนี้ครับ
ของหลวงปู่ทวดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ลานใหม่ เสร็จเดือนสิงหาครับตามสัญญา นั่นช่างเริ่มลอกของ พื้นทรายล้างออก
เฮงๆรวยๆค่ะ
ปูกระเบื้องใหม่